ต่อไปนี้น้องนายมารีวิวก่อนน้องนายหันมานี่ก่อนน้องนายมาสวัสดีครับก่อน เนี่ยหันมาสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนแล้วบอกว่าน้องนายเนี่ย
ทำอะไรอะ
ซ่อมทำที่ใหม่
เขาขยายมาดีกว่า
เออเหรอขยายเหรอ เออ เออใช่ เฮ้ยใช่เหรอครับ ไม่ใช่เท่าเดิมนั่นแหละ เท่าเดิมเอาน้องนายสวัสดีครับก่อน
รอไปไปเข้ามา
เท่าเดิมปะ เท่าเดิมก็เราบอกแล้ว เออ อ่านมาเร็วๆน้องนายรีวิวก่อนเร็วๆสวัสดีครับนี่ก่อนเร็วๆเอาเฮ้ยอะไรแล้ว
มีปลา
เออมีปลาด้วยเอาเดี๋ยวให้อาหารปลาปะล่ะ เอาไปวิ่งก่อน
ทำอยู่ไกลๆเขา
ทำก่อนเออสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับก่อนนี่สวัสดีครับในนี้ก่อน นี่ นี่สวัสดีครับก่อนเร็ว นี่สวัสดีครับ
ครับ
ครับต่อไปตรงไหนโชว์พุงนะเกลียดเอาไปเขกไปเอาใหม่เอาใหม่สวัสดีครับใหม่
ครับ
ครับสวัสดีครับแล้วบอกว่าไงบอกวันนี้ผมจะมาออกกำลังกายครับ เอาเร็วๆดิ เอาเฮ้ยเร็วๆเอาน้องนายหันหน้ามาสิเร็วๆบอกวันนี้ผมจะมาออกกำลังกายครับ เอาครับเอาไปเลยไปวิ่งไปเลยป่ะ
วิ่งเลยวิ่งเลย
เอาไป
วิ่งอย่างนี้
นี่วิ่งไปทางนี้
จะให้หักปลาจังได้ไหม
เดี๋ยวค่อยให้ไม่ได้เขาห้ามให้ไปก่อน
หนูไม่ได้เลย
อะไรหนูไม่วิ่งแล้ว อะไรทำไมไม่วิ่ง
เอาวิ่งกับพ่อแล้ววิ่งแล้ว
อันนั้นให้อาหารปลาก่อนโอเคป่ะให้อาหารปลาแล้ววิ่งไหม ฮะ ทำไม ให้อาหารปลาแล้ววิ่งไหม มาคุยกันก่อน มันไม่มีอะไรอะไรล่ะมันมีอะไรอ่ะ
ไม่มีแล้วไหนมีอะไรเปิดนะ
มันมีอะไรมันมีเนี่ยมันเขาทำทันนี่เองไปเร็วๆ
มันดังก็ทำไม่นี่
เอาไปให้อาหารปลาให้ไหม
ตาโอย
เขาจุดที่ไหนเขาจุดที่ไหน
จุดอะไร จุดไหนโอ้โหนู่นระวังนู่นฝั่งขนูนู่นไกลๆ
ไกลนู่นเลย
นู่นนู่นนู่นเขาจุดที่นู่นนู่น ไม่ได้ยินอะไรหรอก
เออเบาเบา
โชว์พุงทำไมเนี่ยแล้วก็เข้ามาในเนี้ย
ไอ้ลองเปิด
แล้วเดี๋ยวเวลาครับ
นะมีไหมมีไหม
เดี๋ยวไม่
มีไหม มีไหม
มีไหมไม่เห็นมีเลย
ไม่รู้
ครับ
แบบนี้ได้ใช่ไหม
ดับแล้วไม่มีแล้ว
เอาวิ่งไปแล้ว
หนูต้องให้หาปลาจับได้ไหม
มีนิดเดียวนู้นเขามีไกลๆแล้วเสร็จแล้วมันก็เงียบไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะดูซิเดี๋ยวดูซิมีอาหารปลาในนี้ไหมไหนดูดิมีอาหารปลาไหม อ้าวมีนี่ว่า ไป
เขาให้ ใช้ใช่ไหม
ครับไปเลยไม่ให้มือเหม็น ไป ทำท่าวิ่งให้ดูด้วยสิ
ก็ซื้อบลูทูธมาใส่หูแล้วถึงเว้ยบลูทูธของบอส
แหมทำไมต้องของบอลโอ้โหเอาของข้าไปเอาของข้านั่นน่ะไม่ถึงไร
590 เรือก็มีปลาเว้ย
อู้ จะให้ถึงไหมน่ะ อ่ะอุ้มลงไปอ่ะลงไปเลย
ปลาไปกินเลย กินเว้ย โอ้กระดูกเต็มเลย
เอากินเหมือนกันเว้ยใครบอกว่าปลาไม่กิน นั่นน่ะกินปุ๊บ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 เลยน้องนาย เออมือเหม็นปะน่ะ มือล้วงอาหารปลามือเหม็นเลยน้ำท่วมปะน่ะ เอาเช็ดเสื้ออีก แหมเฮ้ย เราเทโรยไปเลยโรยไปเลยทีเดียวหมดเยี่ยม
เอาลงเลยลงเลยลงเลย โอเค
อุ้ยปลาคาร์ฟอุ้ยมีปลาคาร์ฟด้วยค่ะ ค่ะเอาน้ำล้างมือกวักมือให้ล้างให้ลูกหน่อย
อาเป็น
มือเหม็นฮะ
อาเป็น
เหรอ เอามาขึ้น